ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์เนาะวันนี้ก็หายหน้าหายตาไปนานนะครับนะสำหรับตัว Accord Gen สิบ นะครับทั้ง Gen เก้า นะมารวมกันอยู่ที่นี่เลยนะครับสีพื้นฐานสีบรอนซ์เงินเมทัลลิกดูแลรักษาง่ายแน่นอน และเป็นสีที่ไม่เบื่อง่ายนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับเลขไมล์ราคาเลทผ่อนนะครับอยู่ในคลิปนี้หมดใครไม่ดูบอกเลยว่าพลาดมากนะครับไมล์หลักหมื่นผมก็มีให้นะครับราคาดีๆผมมีให้แน่นอนนะครับส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศส่วนรายละเอียดทั้งสี่คันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็มีในส่วนของตัว Accord Gen เก้า แล้วก็ Gen สิบ นะครับเลือกใช้งานได้ตามสะดวกเลยนะครับราคาเลทผ่อนเลขไมล์อยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเกริ่นนิดนึงเนาะคนที่อยู่แถวนี้นะครับแถวละแวกมีนบุรีนะครับอยากมาดูรถผมมีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันนะเฉพาะเก๋งนะครับรวมกระบะด้วยเกือบห้าร้อยคันนะครับใครที่อยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับ คันนี้ตัวไฮไลท์เราคือ Gen เก้า นะแต่ Gen เก้า ผมยังจะไม่ถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวไปในส่วนของตัว Gen สิบ ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคันแรกนะครับแปดกอเจ็ดหนึ่งสาม ไปทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ ตัวไฮบริดนะครับแต่ตัวไฮบริดเทคผมยังไม่มีเข้ามานะในส่วนของตัวท็อปนะครับแต่ราคาดีนะครับราคาแค่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน กับรถปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่น เท่านั้นนะครับล้อแม็กสวยมาก นะครับดิดหน้าดิดหลังแล้วเรียบร้อยระบบความปลอดภัยครับ เอ บี เอส จัดเต็มนะครับออปชั่นบอกเลยว่าเหลือใช้แน่นอนนะครับสีบรอนซ์นะครับบรอนซ์เมทัลลิกนะออกบรอนซ์เงินดำๆนิดนึงนะครับดูแลรักษาง่ายและไม่เบื่อง่ายนะครับคือสีนี้เลยพี่นะครับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับทั้งหน้าและหลังมีให้นะครับกล้องถอยบอกเลยว่าชัดที่สุดแล้ว นะครับโดยรวมคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะผมให้ดูในส่วนของสภาพภายในคันนี้ก่อน นี่ครับ ภายในคันนี้เป็นเบาะโทนดำครับแอร์หลังมีให้แล้วเรียบร้อยครบจบนะครับสภาพหลังคาด้านบนถือว่าสวย คันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนพี่นะครับและที่สำคัญเนาะนี่ครับ ด้านในนะครับ ตัวเบาะปรับไฟฟ้าหน้าคู่แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีในส่วนของระบบแจ้งเตือนกันชนด้านหน้านะครับเรดาร์มีให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับความปลอดภัยจัดเต็มสำหรับตัว Accord ถ้าเทียบกับตัวในส่วนของตัว Camry นะครับก็จะหรูแบบคนละอย่างกันนะครับ อันนี้ก็จะหรูแบบล้ำๆหน่อยเนาะสำหรับตัว Honda Accord นะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของตัว Camry นี่นี่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ จะรู้แบบซีดานนะรู้แบบเขาเรียกยังไงอ่ะรู้แบบพื้นฐานเรียบๆนะครับอันนี้ก็จะรู้แบบวัยรุ่นหน่อยเนาะแต่ใครชอบแบบนี้ก็สามารถติดต่อได้นะครับ อ่าในส่วนของออปชั่นภายในนะครับนี่ครับระบบแจ้งเตือนรอบคันนะครับกันชนด้านหน้าเนาะกันล้อฟรีนะครับครบจบพวงมาลัย multifunction มีส่วนของ Paddle Shift Cruise Control ล็อกความเร็วนะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับแดชบอร์ดด้านหน้าสวยๆและที่สำคัญครับสามารถเชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay ได้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันขออนุญาตเปิดในส่วนของห้องเครื่องยนต์ นะครับมา สามารถเปิดมือเดียวได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นระบบโช้คแล้วเรียบร้อยเครื่องยนต์นะบอกเลยว่าสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับ ขนาดเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามไอ้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรงม้าขออภัยนะครับ ครบจบนะอัตราการเร่งบอกเลยว่าลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนพี่นะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้เลยนะครับแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้นะครับและที่สำคัญหัวน็อตคันนี้บอกเลยว่าคมกริบ ฟรีดาวผ่อนเท่าไหร่ครับฟรีดาวผ่อนแค่พันห้าไอ้หมื่นห้านะครับขออภัยฟรีดาวผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับมันก็จะไล่เลี่ยกันนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็มีนะครับและที่สำคัญคันนี้ผ่อนแค่ หมื่นเดียว นะครับรวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะโจทย์ฟรีดาวนะครับใครอยากได้แค่ติดต่อมามาในส่วนของคันที่สองก่อนเลยนะครับแปดกอหกศูนย์ห้านะครับเป็นรถหน่วยงานที่เราได้เข้ามานะครับ สองจุดศูนย์ ตัวไฮบริดนะครับคันนี้ราคาดีราคาแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน พี่นะครับเลขไมล์แสนสอง บอกเลยว่าไม่ได้ถือว่าเยอะนะโดยรวมสันเหลี่ยมนะครับรอยลักยิ้มไม่มีนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะโอ้โหผมชอบแต่ล้อแม็กกันแหละ นะครับตัวนี้เป็นยางของมิชลินด้วยนะ เดี๋ยวผมดูปีให้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าคันนี้ปี ปึ๊บแป๊บแป๊บแป๊บปีสองพันยี่สิบสี่นะคันนี้ปีสองพันยี่สิบสี่ส่วนคันนี้ที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้นะครับ มิชลินเหมือนกันคันนี้ปีสองพันยี่สิบสี่เหมือนกันนะครับนะเป็นรถหน่วยงานนะรถพวกนี้มันดียังไงครับมันดีตรงเข้าศูนย์ทุกระยะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ทุกระยะแน่นอน นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะ อ่านะครับดิดหน้าดิดหลังครบจบนะครับ ส่วนมากนะครับนี่ครับ กว้างพี่ บอกเลยว่ากว้างผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะบอกเลยว่านั่งสบายมาก นะครับนะนั่งสบายมากเบรกมือไฟฟ้าครบจบเบาะคู่หน้านะครับไม่ขาดไม่ยุบตัว นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้ก่อนเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับในส่วนของกระจกมองข้างเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัว Blind Spot นะครับไม่มีให้ จะมีให้ตั้งแต่ตัวในส่วนของที่เป็นตัวเทคนะครับที่มีมาให้ เนาะผมชอบพวงมาลัยนะพวงมาลัยอยู่ในสภาพดีมาก นะครับรอยแหวนขูดไม่มีเลย นะครับใครได้ไปคุ้มค่านะคันนี้นะครับ สามคันเหมือนกันหมดเลยนะ ต่างกันเฉพาะเลขไมล์แล้วก็ราคาเท่านั้นนะครับเครื่องยนต์อยู่ตำแหน่งเดียวกันหมดสี่สูบสิบหกวาล์วหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ตัว เทคนะเทคโนโลยีนะตัวไฮบริดที่เขาทำมานะครับบวกกับตัวมอเตอร์นะแรงม้าที่บวกกันได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรงม้านะครับผมว่าเหลือเฟือในการใช้งานนะครับคันนี้ก็ป้ายทะเบียนแปดกอหกศูนย์ห้า สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ มาในส่วนของตัว Gen สิบ อีกตัวหนึ่งนะครับนะป้ายทะเบียนแปดกอเหมือนกันนะครับเจ็ดหนึ่งสี่ป้ายทะเบียนกรุงเทพคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นน้อยที่สุดนะครับเลขไมล์แค่ หกหมื่น เท่านั้นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาแค่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่นสี่พัน กว่าๆนะครับ หมื่นสี่พัน ปลายๆ นะครับได้ขับคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแถมได้เป็นยางของ Bridgestone นะครับในยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเรียบร้อยนะครับยางปีใหม่สีบรอนซ์เงินเมทัลลิกออกดำๆแบบนี้นะครับดูแลรักษาง่าย คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่านะสันเหลี่ยมด้านข้างถือว่าโอเคด้านข้างก็มีคำว่าตัวไฮบริดนะ นี่ครับมีตัวไฮบริด ผมว่าคุ้มนะ สวยกว่าในส่วนของตัว Camry เยอะเลย นะครับและที่สำคัญกล้องถอยชัดๆนะครับเซ็นเซอร์ให้แล้วรอบคัน นะครับนะเซ็นเซอร์ให้แล้วรอบคันใครได้ไปคุ้มค่าแม็กตัวนี้นะครับเป็นแม็กขอบสิบแปด นะครับแม็กขอบสิบแปดอย่าเอาไปขายเด็ดขาดนะครับราคามือสองอยู่ สี่หมื่น นะสี่ล้อนะครับอยู่ สี่หมื่น กว่าบาท ลูกค้าผมเอาไป turn ในส่วนของแลนโซ่มาอยากได้แม็กเก่าคืนนะครับเขาไม่ขายให้นะครับ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับของแท้ นะ และที่สำคัญครับด้านหน้าสวยๆอีกหนึ่งคัน นี่เลยนะ โอ้โหพี่ นะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับมาในส่วนของ ห้องเครื่องกันนะครับนะสำหรับคันนี้เนาะแปดกอเจ็ดหนึ่งสี่นะครับขออภัยแป๊บหนึ่งนะ <coughs> อ่า นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็เหมือนกันตำแหน่งเดียวกันการเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟท่อเฟกต่างๆนะครับอยู่ในสภาพดีแบบนี้นะครับการ mark จากโรงงานอยู่ครบ นะครับนะการ mark จากโรงงานอยู่ครบรอยน้ำมันเยิ้มไม่มีรถคัดเกรดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับหัวน็อตนี่กิบๆพี่ทั้งสองฝั่งผมให้ดูก่อน นี่ครับทั้งสองฝั่งแล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงมันจะไม่เหมือน toyota นะครับเขาจะไม่ได้ตีตาในส่วนของ Honda มานะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของ Toyota จะตีตามาทุกอย่าง นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหรือเป็นตัวพลาสติกนะครับตีตา Toyota มานะครับแต่ตัวนี้บอกเลยว่ากิฟไม่มีถอดนะครับ คุ้มๆนะ ผ่อนแค่หมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกเองไล่กันเลยนะนะครับ rate ผ่อน rate อะไรต่างกันแค่หลักร้อยหลักพัน นะครับ มาสำหรับตัวในส่วนของตัวไฮไลท์เราตัว Gen เก้า เห็นถามหากันเยอะนะครับ อันนี้คือ สองจุดศูนย์ อี แอล ตัวน้ำมันสันดาปล้วนนะครับ Honda Lane Watch ครบจบนะกับป้ายทะเบียน หกกพเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อย ครับสำหรับคันนี้บอกบอกเลยว่าขออภัยนะครับบอกเลยว่า สองจุดศูนย์ นะครับผมว่าเครื่องยนต์กำลังพอดี นะครับไม่ต้อง สองจุดห้า สอง สองจุดสี่ ทั้งนั้นนะครับผมว่าวิ่งต่างจังหวัดได้สบายสบาย นะสำหรับคันนี้ราคาแค่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นเท่านั้นนะครับกับแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงม้านะครับตัวล้อแม็กเหมือนกันปัดเงาเหมือนกันนะครับขอบสิบแปด ส่วนคันนี้เป็นยางของ ของ โอทานินะ ปีเดี๋ยวผมดูปีก่อน ปีปียี่สิบสี่เหมือนกันนะครับโอ้โหนะสี่คันนี้ปีสองพันยี่สิบสี่ทั้งหมดนะครับ กล้องถอยมีมาให้เซ็นเซอร์รอบคันเหมือนกัน นะครับ Accord ราคาแค่ ห้าแสน กว่าบาทผ่อนแค่ เก้าพัน ไปปลายๆนะครับหมื่นหนึ่งอะ รวมทุกอย่างในยอดจัดผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่น บาท นะครับแอร์หลังมีให้แล้วเรียบร้อยด้านในเบาะหนังกว้างขวางเหมือนกันเลย นะครับต่างกันเฉพาะโฉมนะ อ่าต่างกันเฉพาะโฉมแค่นั้นนะ พวงมาลัย multifunction มีในส่วนของ Cruise Control นะครับ Memory Seat มีให้แล้วเรียบร้อยนะครับ Push Start เบาะคู่หน้านะครับปรับไฟฟ้าเต็มระบบ ม่านหลังไฟฟ้ามีให้แล้วเรียบร้อยพร้อมกับ Honda Lane Watch มีให้แล้วเหมือนกันนะครับขออนุญาตไปในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ มา ในส่วนของห้องเครื่องยนต์ จะเป็นยังไงเรามาดูกัน นะครับ นี่เลยนะเครื่องยนต์น้ำมันสันดาปล้วนนะครับสี่สูบสิบหกวาล์วเครื่องเบนซินครับขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับหนึ่งร้อย ห้าสิบห้าแรงม้า หัวน็อตนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่ กิบไปนะ ผมมาซื้อสดคุ้มกว่านะ ซื้อสดคุ้มกว่านะสำหรับคันนี้นะครับถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดได้นะครับจัดได้ รถปี สองพันสิบแปด ดอกเบี้ยพิเศษก็ยังได้อยู่นะครับนะดอกเบี้ยพิเศษก็ยังได้อยู่แต่ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอน นะครับนะทั้งสี่คันนี้นะครับบอกเลยว่ารถคัดเกรดแล้วล้วนๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนลาจากกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ